คุ้มเกินราคาจริงด้วย
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไงลองเอาโอทูฟลาโวกาไปใช้ดูสิจ๊ะ
เป็นยังไงโอทูเยี่ยม
เยี่ยม
สินค้าของเราโอทูเยี่ยมไหม
เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอทูเยี่ยม
โอทูเยี่ยม
โอทูเยี่ยมแล้วก็สุดยอดจริงๆค่ะท่านผู้ชม
โอทูเยี่ยมไหมครับพี่ติ๋มเยี่ยมเยี่ยมครับ
เยี่ยม
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการรวยทั่วไทยนะครับช่วงนี้ก็สัญญากับคุณผู้ชมไว้เช่นเคยนะครับว่าเราจะพาไปดูความสำเร็จของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกพืชผลกันนะครับโดยวันนี้เราก็จะไปดูอ้อยกันนะครับว่าความสำเร็จจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่สุขวัญครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่วันนี้ในรายการรวยทั่วไทยครับ
ครับ
นะพบกับพี่น้องเกษตรกร เมื่อกี้ใช้กับนาข้าวแล้วเนาะ
ครับใช้กับนาข้าว
แล้วก็พี่สุพิษวันนี้พี่สุขวัญก็มาใช้กับอ้อย
อ้อยครับ
ตัวใหม่เลยใช่ไหมพี่สุขวัญครับ
ครับตัวใหม่เลยครับ
โอ้โหนี่ชอบลองของใหม่
ครับ
จริงไหม
ครับผม
ของใหม่ๆนี่ชอบหมดเลย เออถ้าได้อ้อยแล้วมันอวบอย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
ดีเนาะ
ครับ
แม่ฉีดแล้วต้นมันอวบต้นมัน ยาวสูง
ป้องห่าง
ป้องห่าง
ครับ
โดยเฉพาะซุปเปอร์โอทูพรีเมียมที่ไปที่มา
ครับผม
เพราะว่าในเขตนี้ยังไม่มีใครได้ใช้นะเนี่ย
ยังยังเพิ่งเพิ่ง
ใช้คนแรกเลยนะครับ
เพิ่งออกใหม่ออกมาใหม่
ว่าพระเอกอยากลองของใหม่
ลองของใหม่
วันนี้เราอยู่ในแปลงอ้อยของพี่สุขวรนามสกุลอะไรนะครับ
กมลละครครับ
กมลละครอยู่ที่
บ้านเลขที่สามหมู่ที่สิบแปดตำบลท่าโลงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอ้พ่อใหญ่สมพิษผมอยากให้พ่อใหญ่คุยภาษาอีสานกับเจ้าอ่ะ ถามที่ไปที่มาของอ้อยใส่ยังไง
ครับอ้อยนี่ใส่ โดนไปเลยครับไอ้จักเดือนครับได้วานปุ๋ยใส่
ตอนที่ใส่ที่แรกเนี่ยอ้อยขึ้นประมาณจะเพียงหัวเหรอครับเพียงหัวนี่พอดีมาออกมาหน้าเอออ้อยมันก็ยังใบสีเหลืองๆน้ำก็หลายๆก็เลยว่า เออเอายามาฉีดกันนะเอายายังไม่ฉีดดีพอดีไปปรึกษาครับสมพิษก็เลยบอกว่าเอาโอทูสูตรใหม่ครับสูตรสูตรมันนี่แหละขวดนี่แหละขวดผมถือนี่แหละ เอามาลองใส่เบิ้งสองถังแดงครับสองถังสองลิตรเท่า เอามาฉีดลงเบิ้ง พอได้เดือนหนึ่งนะครับอ้อยแตกต่างคอกระยาวยืดขึ้นใบกระเขียวต้นตั้งครับต้นกับว่าใครหนึ่งมาไหนก็จังเห็นเห็นนี่แหละครับ เออ แล้วบัดนี้เฮ็ดให้ใบเขียวอยู่ตลอดเวลาครับเบิ้งใบนี่เขียวจนสีตลอดเลยครับว่ามีเหลืองคือจังก่อนของเขาข้างๆนั้นเขาไม่ได้ใส่สีเหลืองใบเหลืองเป็นสีน้ำตาลกันมีครับผมผมใช้โอทูนี่ ตัวนี้เป็นเป็นอ้อยนะครับผมใส่สี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับ
สี่สิบซีซี
ต่อน้ำสองร้อยลิตรครับครับผม คือว่าขวด ขวดเอ็มร้อยอันนี้โอ้ยขวดกระทิงแดงอันนี้มันจะใส่ได้ผมใส่สามถังแดงพอดีครับ ขวดหนึ่งครับแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนเลยครับ มันสิประมาณจักสามสิบห้าซีซีต่อน้ำสองลิตรกากาเบิ่ง
ฉีดได้จังไรครับน้ำสอง
ถังแดงหนึ่งฉีดได้ หกไร่ครับ ถังหนึ่งผมฉีดหกไร่
หกไร่ ครับครับ
หกไร่ต่อถังครับ ประหยัดดีที่สุดคือว่ามันบ่เปลืองแรงงานเขาฉีดผู้เดียวก็ได้แบบว่าฉีดไปใส่ถังแดงใส่รถผมติดรถที่แตกน้อยก็ฉีดฉีดไปเรื่อยครับ
แล้วเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยนี่ผมใช้ครั้งแรกครั้งเดียวตั้งแต่อ้อยเริ่มตัดออกมาแล้วก็ใส่รถมาแทกแทกร่องกบดินผมฉีดยาปุ๊บฉีดยาคุ้มยาปั๊บแล้วผมก็ใส่ปุ๋ยเลยครับรุ่นแรกใส่ทีเดียว
ทีเดียว
ผมใส่ไรหนึ่งนี่ อ้อยปูนไอปุ๋ยถุงหนึ่งสูตรที่หาที่มาผมใช้ได้สี่ไรครับ
โอ้โห
ประหยัดพอดีผมเลยใส่โอทูเสริมเพราะว่าหันมาใส่โอทูตัวนี้แล้วมันสิดีกว่าปุ๋ยครับเพราะว่าใบมันเขียวโดนปุ๋ยเนี่ยยุ่ยแค่เดือนเดียวครับเดือนเดียวอ้อยที่ใบเหลือง พอฉีดโอทูแล้วนี่ครับฉีดทีเดียวตั้งแต่ตั้งแต่อ้อยถ่วมหัวจนมาอ้อยสุดเมื่อแล้วยังยังใบเขียวอยู่ครับ
อ้อยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณจักผมว่าอ้อยประมาณจักสี่เดือนครับมันจะถ่วมหัวพอดีครับขนาดต้นต้นนี้แหละครับเนี่ยต้นนี้แหละเนี่ยครับผมสามเดือนหรือสี่เดือนแหละครับเนี่ยเนี่ยใบที่ถ่วมหัวผมแบบนี้แหละผมมันฉีด
ข้อดีของซูเปอร์โอทูพรีเมียม พ่อใหญ่สุขวนฉีดแล้วมัน น
อนอนอดกครับออกลูกดกนอใหญ่ครับผม
แล้วเขาเรียกว่าอวบเนาะ
อวบนออวบอ้วนอ้วนอวบ
อันนี้คือฉีดไปแค่ครั้งเดียว
ครับผม
แล้วทำให้หนอมันแตก
แตกมาอีกครับเนี่ยแตกมาอีกเนี่ย
ที่สำคัญคือฉีดแล้วอ้อยของเรานี่ข้อป้อง
ป้องป้องมันสีห่างครับต่างกันหลาย
คืบหนึ่งพอดีครับ
เกือบเกือบคืบหนึ่งครับผม
ข้อดีเมื่อมันห่างมาทำให้
อ้อยสูงครับได้น้ำหนักน้ำหนักหลายเพิ่มขึ้นอีกครับ
โอ้ปกติถ้าไม่ใช้โอทู
อ้อยจะอยู่ประมาณสักสองเมตรครับ
สองเมตร
อันนี้มันตกกันไปสามเมตรสามเมตรเศษแล้วครับผม
แล้วพื้นที่คือเคยตัดมาครับเขาเรียกว่าหนึ่งค่า ซี พี เอส ค่าน้ำตาลหวานไหม
หวานครับ สิบสามจุดห้าถึงสิบสี่ครับ ซี ซี เอส ครับ
ว่ามาตรฐาน ซี ซี เอส เนาะ
ครับผมมาตรฐานครับ
แล้วจำนวนต่อไร่ต่อหนึ่งตันนี่เคยวัดไหมครับได้ประมาณ
ปีที่มันสมบูรณ์ปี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 ที่แล้วมันน้ำท่วมของผมนะครับปีปีก้อนนั่น ไร่หนึ่งเนี่ยผม หารกันวัดทัวไฮเนี่ยมันจะตกเขายี่สิบสองตันครับ
โอ้โห
ต่อไร่ครับแต่ว่าตัดมาทั้งไฮละวัดตารางตารางไร่เลยครับ
ตารางไร่บอกครับ
ครับรวมหมดเลยว่ามันจะได้ทำทันกี่ตัน สิบไร่นี่สิบไร่นี่ที่ตกก็สองร้อย สองร้อยกว่าตันครับผม
โอ้โหถือว่าสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ครับ
พี่สมพิษมาดูแล้วประทับใจอะไรมั่งเกี่ยวกับ โอ ทู Super ที่ใช้กับอ้อย
ครับประทับใจที่นอมันสวยครับ
นอดก
สวยนอใหญ่
นอดกอีกนะ
ใบตั้งครับใบเขียว โอ้โหดีใจน้ำสุขวนจังนะครับ
ครับที่สำคัญคือ
สูง
สูง
สูงเนาะ
ครับสองเมตรครึ่งครับ
แสดงว่าสูงนี่ผลผลิตต้องเพิ่ม
เพิ่ม
ครับเพิ่ม
เพิ่มเนาะ
นี่ยังไม่ได้ถึงเดือนตัดอีกอีกสามเดือนยังจะตัดนี่มันก็จะสูงขึ้นอีก
ประมาณเดือนไหนครับ
ผมจะตัดประมาณเดือน มีมีนาครับต้นเดือนมีนาครับผมเพราะว่าดินมันดินผมมันดินชื้นมันจะลงมาได้หรอก
ถือว่า
โอทูฟาร์มาเจนได้รายละ ยี่สิบสองตันอันต้องได้รายละยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ
โอ้อันนี้ต้องเพิ่มแน่นอน
ครับต้องเพิ่ม
เพราะว่าสูตรใหม่
เข้มข้น
ครับผม
เป็นสารตัวใหม่ล่าสุดนะครับซุปเปอร์โอทูพรีเมียมพี่น้องเกษตรกรที่ฟังรายการเราอยู่เป็นซุปเปอร์ นาสกัดจากสารฟลาโวนอยด์มาเป็นฟลาโวนอน
ฟลาโวนอน
นะครับฤทธิ์แรงกว่าตัวเก่าประมาณสองถึงสาม สี่เท่านั่นเองโอ้โหอันนี้แรงเนาะ
ครับผม
ถ้าไม่แรงนี่คง
คงสิบ่อ้อยคงสิบ่งามกว่านี้แหละ
ไม่งามไม่สูงแล้วคงเขียวไม่นานเนาะ
แล้วบ่เป็นอันตรายแก่ผู้ใส่อีกครับเนี่ย
ฉีดง่ายไหมครับ
ฉีดง่ายครับมันติดติดติดมือเขานี่ก็บ่เป็นหยังเอามือมาช่วยหน้าช่วยหยังก็ได้ครับ บ่มีบ่คือสารอย่างอื่นครับ
ใช้มาห้าปีแล้วเนาะ
ครับผมแต่ว่าตัวสูตรใหม่เขาก็ใส่ปีนี้ครับ
โอ้โหสูตรใหม่นี่ถือว่าเยี่ยมยอดเลย
ครั้งแรกครับ
โอ้โดยเฉพาะอ้อยนี่ปีนี้นะเดี๋ยวต้องมาเริ่มแต่แรกๆเนาะ
ครับผม
ไล่กันตั้งแต่เขานี่เลย
ตั้งแต่เริ่มแรก
ใส่น้ำปั๊บอัดเลยครับ
อัดเลย
พี่สุควรจะได้ประหยัดต้นทุนปุ๋ยมากกว่านี้
ครับผมพอดีผมคิดว่าปีนี้ผมตัดปั๊บ สูบน้ำราดปั๊บแทก แทกร่องพรวนดินแล้วก็ ผมสิฉีดโอทูเลยครับ
โอ้โหโอทูเลย
อัดโอทูเลยผมจะลดจะล่อปุ๋ยไปก่อน
ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
แม่เรื่องซุปเปอร์โอทูพรีเมียมท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมเป็นนวัตกรรมใหม่บริษัทครบรอบปีที่แปดย่างเข้าปีที่เก้าเราก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนาะ
ครับ
เป็นกล่องทองสวยหรูพี่สุมิตร
ครับสวยหรู
นอกจากนี้เปิดฝาปุ๊บปุ๊บยังมีรางวัลชิงโชค ถ้าเป็นมอไซค์ส่งชิงโชค
ครับ
ถ้าเป็นเสื้อยืดนาฬิการ่ม
ให้ไป
รับทันที
ให้ไปเลยแจกให้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหถือว่าสุดยอด
ครับ
คือดีใจกับพี่สมควรหนึ่งใช้กับอ้อยดี
ครับผม
เพิ่มขึ้นสิ
ครับผมครับผม
และจำนวนต่อไร่หนึ่งตันเพิ่มขึ้น
ครับผม
แล้วก็ทำให้ อ่าน้ำหนัก
ได้หลาย
ได้หลาย
เงินก็ได้หลายอีกครับ
เงินก็ได้หลายครับอ่าแล้วถ้าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านพี่สมมิตรถ้าเขาสนใจเรื่องสินค้า อ่ะบอกเบอร์โทรนิดนึงครับ
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดหก หนึ่งหกห้าหนึ่งแปดหกสองครับ ที่อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสนใจติดต่อ
ได้ตลอด
ผมสมพิษศรีกุล
โอทู
ครอบโอทู
ตลอด
ครับตลอดยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ไม่หลับไม่นอน
ไม่นอน
โทรมาไปส่งทันที
ทันที
โอ้โหเยี่ยมเลยเนาะ
ครับ
แม่ พ่อใหญ่สุควรครับบอกพี่น้องอยู่ข้างบ้านเป็นภาษาอีสานเขาได้
ครับผมจะขอแนะนำพ่อแม่พี่น้องของเฮาทางภาคอีสานที่มาอยู่ภาคเหนือกระซังอยู่ไสกระซังแต่เบิ่งรายการ รวยทั่วไทย
ครับผม
ของเฮาแล้วลองมาใส่เบิ่งครับคนท่านได้ใส่อย่าไปใส่อย่างอื่นใส่อย่างอื่นนี่มีทางเฮาทดลองไปเรื่อยทดลองไปเรื่อยโอทูมันมาตรฐานมันตั้งมาตั้งแปดปีแล้วผมใส่มาห้าปีผมยอมรับครับว่าประหยัดแล้วก็บ่เป็นอันตรายแก่เฮาถ้าพ่อพี่น้องสนใจหันมาใส่ลองเบิ่งว่าคุณภาพของคนจะเป็นยังไง แล้วผลผลิตของเฮาจะได้ยังไงมันจะแตกต่างกันหลายครับผมถ้าสนใจติดต่อกับสมพินแล้วหรือติดต่อกับผมก็ได้ครับสุควรกมลครบ้านเลขที่สามหมู่ที่สิบแปดตำบลท่าล่วงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เบอร์โทรศัพท์นะครับเด้อศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่หกเก้าสี่สองสามโทรได้เหมือนขึ้นสอดแจ้งเลยครับ
อ้าวว่าอีกทีเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่หกเก้าสี่สองสามครับผม
ครับท่านผู้ชมครับแม่อยากให้อ้อยท่านสวยสูงอย่างนี้ครับแม่นี่อ้อยซุปเปอร์โอทูพรีเมียมครับกล่องนี้ครับแม่สวยหรูครับนะอย่าลืมโทรเข้ามาครับนะนะเบอร์โทรเรามีอยู่ที่หน้าจอแล้วก็ติดต่อทั้งพี่สุควรแล้วพี่สมพิษเลยเพราะว่าอย่าช้านะครับซุปเปอร์เท่านั้นที่จะทำให้เพิ่มผลผลิตเนาะ
ครับผม
แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้และผู้บริโภคสนใจโทรเข้ามาสอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง แปด ห้า วันนี้ผมอชัยพงษ์ทูครับเวลาหมดครับต้องล่ำลาพี่น้องก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาตัดอ้อยช่วยพี่สุควรอีกครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับครับ
ครับ
เห็นแล้วก็น่าภูมิใจแทนพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาดูกันต่อว่าจะมีพืชผลอะไรรอคุณผู้ชมอยู่บ้างพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไงลองเอาโอทูฟลาโวกาไปใช้ดูสิจ๊ะ
โอทูเยี่ยม
เยี่ยมไหมคะเยี่ยม
โอทูเยี่ยมไหมครับครับเยี่ยมเยี่ยมครับ
บอกว่าซุปเปอร์ต้องยอด
เยี่ยมครับเยี่ยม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 
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้ม เกินราคาจริง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการรวยทั่วไทยนะครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูพืชผลถึงสองชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกนั่นคือเป็นส่วนของมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ตามต่อด้วยข้าวโพดถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณป้าโอ้นี่ผมอชัยพงษ์อูทูนะครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า
หนาจากรายการทีวี ไอ เอ็น ที วี ร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแล้วรายการ เอฟ เอ็ม สองคลื่นป้าเคยฟังไหม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์วิทยุชุมชนคนโคกเจริญ
ที่บ้าน
เคยเคยฟังตอนกลางบ้าน
ที่ที่บ้านไม่มีวิทยุ
โอ้แล้วก็ที่วังโป่ง เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อำเภอวังโป่งวิทยุชุมชนคนรักอำเภอวังโป่งครับช่วงเที่ยงวันนะ
อ่า
ก็วันนี้มา ติดตามข้อมูลเรื่องปุ๋ยดีมีคุณภาพเนาะ
จ้าจ้า
ปุ๋ยอินทรีย์สูตรพิเศษ
อ่า
ตาเข็มทองคุณลุงชื่ออะไรนะครับผม
พยูน
คุณลุงพยูนเนาะ
ครับ
ลุงอยู่ที่ห้วยตูมเนาะ
ห้วยตูมหมู่สิบเจ็ด
ไปตูมไปตูมสิบเจ็ด
หมู่สิบเจ็ดเขาเรียกบ้านอะไรครับในบ้านห้วยตูมเนาะ
ห้วยตูมใต้
ตูมใต้
โอ้คุณป้าจำลอง
จ้าจำลอง
นามสกุลเดียวกันไหมเนี่ย
เจิมไทยเหมือนกัน
วันนี้มาดูมันคุณลุงมีทำมัน กี่ไร่ครับผม
ร้อยสามสิบไร่ประมาณ
โอ้โห
เยอะแต่
ร้อยสามสิบไร่นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับแต่มันไม่ได้ทีเดียว
มันแบบว่า มันไม่ได้ขุดทีเดียว
มันจะโยนข้ามปี
แบบข้ามปีมั่งอะไรมั่ง
ถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ข้ามแล้ว
เนี่ยไม่ข้ามแล้วถ้าหัวใหญ่ๆ
โอ
ต้องมาใช้ปุ๋ย
ขุดหมด
้
นี่หว่า
ปีที่แล้วหาคนลากไม่ได้
วันนี้ถ้าไม่มาติดตามไม่รู้ว่ามันหนึ่งไม่ถึงปีเนาะ
ไม่ถึงปี
มันจะหัวใหญ่ขนาด
เก้าสิบเอ็ดเดือน
โอ้โหเท่าขาคนเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมยาว
นะถ้าป้าไม่บอกนี่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะใหญ่ขนาดนี้เลย
อ่ะ ก็ดูที่นี่ก็ยังเล็กอ่ะ
ป้า ป้ารู้จักปุ๋ยอินทรีย์ได้ไงคุณป้าจำลองอะครับ
อ๋อมาจากคุณปาล์มค่ะ
คุณปาล์มเนาะตัวแทนที่เข้ามาแนะนำคุณป้าเนาะ
ตัวแทนใช่ใช่ จ้า
เอ๊ะเข้ามาคุยครั้งแรกนี่ คุณลุงก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผมเองผมไม่ค่อยเชื่อ
ขนาดขนาดยายาจุ่มยังไม่เชื่อเลยจนเข้ามาปักให้
มันโดนเราหลอกเยอะไหมป้า
เคยใช้มาหลายยี่ห้อ
เขามาปักเขาบอกขอสองกระสอบ
อืม โอ้ครับ